กราบสวัสดีครับผมอยู่ช่อง รักเชลชีนะโว้ยครับวันนี้ผมจะมากิน ตะโก้นะครับตะโก้ ไม่มีอะไรจะทำนะครับเอาจริงลงไปแล้วหนึ่งคลิป แต่อยากทำอีกนะพอดีแม่ซื้อตะโก้มาให้ เลย มากินกันเถอะนะครับมากินด้วยกันเด้อ นี่ครับ4 ชิ้นนะไม่รู้กี่บาท แต่ถ้าเป็น20นี่คือชิ้นละ5เลยนะ เคยกินไหมตะโก้นี่ มันชอบมากอ่ะ นี่ครับ ใครเคยกินบ้างครับ ติดตามให้ผมด้วยกดไลค์ด้วย ใครที่เป็นผู้ติดตามอยู่แล้วก็ให้คนอื่นดูหน่อยนะครับ เป็นผู้ติดตามแล้ว มีแค่14 คนเอง เหงาอ่ะมีคนที่15ที่จะฉลองอยู่นะ15 25 50 100แล้วพวกนี้ไปเรื่อยๆเลย จริงเก็บไป2 อันนะ เอาไปกินเล่น อันนี้เอามาถ่ายคลิป2 อัน โคตรอร่อยครับทุกคน อ่ะแน่ ยังไงก็ไม่กินหรอกอยู่ในโทรศัพท์ ทุกคนเรียนวิชาอะไรบ้างนะ เรียนศิลปะ วันเดียว เช้าไม่ได้เรียนอะไรนะ ครูไม่ขึ้นมาให้ โคตรอร่อยอะครับ แต่คือซิกมาบอยบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าคุณไม่กดไลค์ คุณจะโดนผมตามไปหลอกที่บ้านและกด Subscribe บอกคนให้คนอื่นดูด้วย แต่ถ้าเกิดกดแล้วก็ไม่ต้องกดเพราะมันจะยกเลิกกดติดตาม บ๊ายบาย